สรุปข่าวเด่นประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระนางเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดเกล้าให้นายบัญชาเตชะกุล รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เป็นผู้อัญเชิญสิ่งของพระราชทาน จำนวน ห้าร้อย ชุด มอบแก่ราษฎรผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย ณ หอประชุมเทศบาลตำบลดงสิงห์ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เฉลยภูมิพันธ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด อัญเชิญผ้ากฐินพระราชทาน ถวายณวัดบูรพาภิราม พระอารามหลวง เพื่อนำมาถวายพระสงฆ์ที่จำพรรษาถ้วนไตรมาส โดยมีนายภูสิทธิ์สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยข้าราชการทุกหมู่เหล่า และประสบนิกรชาวร้อยเอ็ด เข้าร่วมพิธี การถวายพระกฐินพระราชทาน จัดพิธีทอดผ้าป่า สมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตณวัดบึงพรานชัยพระอารามหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานพิธีมอบหนังสือพระราชทานสรานุกรมไทยสำหรับเยาวชนณหอประชุมโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ทวัดบุรีอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดมอบถุงยางชีพชุดทานน้ำใจที่ได้รับจากสภากาชาดไทยเพื่อมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอโพนทรายจำนวน เก้าสิบ ครัวเรือนณวัดสมุทรชัยศรีบ้านดอนโมงหมู่ที่สามตำบลท่าหาดยาวอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนำจิตอาสาพระราชทานจังหวัดร้อยเอ็ดข้าราชการทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาและทำความสะอาดเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวณโรงเรียนเมืองร้อยเอ็ด ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนำคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานศึกษาติดตามความพร้อมในช่วงแรกของการเปิดเรียนสำหรับการเปิดเรียนภาคเรียนที่สองและตามการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ณ วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดสำหรับวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่มีนักเรียน ห้าพันสามร้อยสี่สิบสาม คนโดยใช้มาตรการการเรียนแบบคู่ขนานออนไซต์และออนไลน์ ดร.มนัส โนนุช ประธานมูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์ รองประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นประธานในพิธีมอบถุงยางชีพตามโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัย ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน โดยมีนายชนะชัชวาลวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมถวายถุงยางชีพให้แก่พระสงฆ์จำนวน สิบ ชุด และมอบถุงยางชีพจำนวน ห้าร้อย ชุด ให้แก่ตัวแทนผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่โพชัย และช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการลงแขกเกี่ยวข้าว จังหวัดร้อยเอ็ดมอบผ้าห่ม หนึ่งหมื่นสามพัน ผืน จากบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ณ โรงเรียนช้างเผือกวิทยาคม ตำบลช้างเผือก อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมมอบคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา อุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนช้างเผือกวิทยาคม ร้อยเอ็ดเปิดโครงการตลาดนัดคนไทยยิ้มได้ กิจกรรมตลาดผ้าไหม ผ้าฝ้ายเมืองร้อยเอ็ด ณ บริเวณศูนย์แสดงสินค้าโอท็อปจังหวัดร้อยเอ็ด ส่งเสริมให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปประเภทผ้าไหมผ้าฝ้ายในจังหวัด มีการออกร้านแสดงและจำหน่ายสินค้าจากทั้ง ยี่สิบ อำเภอของจังหวัดร้อยเอ็ด นางสุฤทัยเลิศเกษม รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกรมประชาสัมพันธ์ ลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนั้นได้ประชุมร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด คณะกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ เพื่อกำหนดแนวทางการสร้างความรับรู้และเข้าใจ ให้เป็นไปตามแนวทางที่กำหนด ร้อยเอ็ดจัดแถลงข่าวร้อยเอ็ดทาวเวอร์ Covid Free Setting เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติด้านสาธารณสุข ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ณ หอโหวต หนึ่งศูนย์หนึ่ง สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวในเมืองรองอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น จังหวัดร้อยเอ็ด คิกออฟ ปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหาร เพื่อขับเคลื่อนน้อมนำแนวทางพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นายภูสิทธิ์สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธาน กิจกรรมความร่วมมือรณรงค์ควบคุมและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ณ โรงเรียนเทศบาลวัดบูรพาภิราม อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อสร้างความตระหนักและปลูกจิตสำนึกในกลุ่มผู้รักและผู้เลี้ยงสุนัขแมว ต้องฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันโรคพิษสุนัขบ้าให้ได้มากกว่าร้อยละเก้าสิบของจำนวนประชากรสุนัขแมว